ครีมปรับผิวขาวอลิซี่ครีม ครีมที่คุณจิ๊กนวรัตน์นางเอกตลอดกาลเลือกใช้ค่ะ
ไม่พอแค่นั้นค่ะ ต้องบอกว่าครีมตัวนี้เป็นครีมดูแลผิว ทรี in วัน ค่ะ ปรับผิวดำคล้ำให้ขาวกระจ่างใสลดเลือนปัญหาผิวหนัง ผิวด้าน ผิวแตกลาย รวมถึงปรับกลิ่นกายให้หอมยาวนานกว่า สิบหก ชั่วโมงค่ะ
อัดแน่นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเกาหลี สวิตเซอร์แลนด์กว่า สิบ ชนิดเลยนะคะ มีทั้งสเต็มเซลล์รกกุหลาบสีชมพู ส้มยูสุโสมแดง แอลฟาอาบูตินนะคะ แล้วก็อื่นๆค่ะ ปราศจากสารเคมีนะคะ ใช้ได้ทุกส่วนต่างๆของร่างกายเลย
และที่สำคัญค่ะ ช่วยในเรื่องการดูแลปัญหาไม่ว่าจะเป็นรักแร้ดำ คอดำ ข้อศอกดำ จุดลับดำคล้ำ หรือแม้กระทั่งหน้าท้อง ก้นลายต่างๆ ส้นเท้าแตก ผิวหนังด้านหนา ลดอาการแพ้ผดผื่นแดง คัน ผิวแห้ง ลอกเป็นขุย ปรับกลิ่นแก่ ดับกลิ่นเหม็นอับ รวมถึงค่ะ เพิ่มกลิ่นกายให้หอมยาวนานกว่า สิบหก ชั่วโมง